สวัสดีครับ ดูที่กับเพจปากช่องที่สวยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่บนเนินเขานะครับตำบลคลองม่วงนะครับอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินสวนทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนไว้เต็มสวนเลยนะครับ ขนาด สิบเอ็ด ไร่มีสระน้ำเพื่อการเกษตรเรียบร้อยนะครับ ใครกำลังมองหาที่ดินสักแปลงนะครับ เพื่อทำบ้านพักหรือว่าทำสวน อยากให้ลองพิจารณาที่ดินแปลงนี้ดูนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้มีวิวนะครับ วิวที่ท่านผู้ชมกำลังได้มองอยู่นะครับ เป็นวิวพาโนราม่ากว้างๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ ที่ดินอยู่บนพื้นที่สูงนะครับ มองเห็นวิวกว้างมากและไกลด้วยนะครับ วิวด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ เป็นภูเขามาเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว แต่ว่าถนนยังเป็นถนนลูกรังนะครับ วิวสวยมากครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน ที่นี่มีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศ ในโซนโซนบริเวณนี้จะมีบ้านพักตากอากาศขึ้นเยอะมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ลองทักแชทเข้ามาดูได้เลยนะครับ รายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ